คามิลเลียนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีผู้นิยมเลี้ยงไว้กันมาก อาจไม่ใช่เพราะชอบที่รูปร่างหน้าตาของมัน แต่คุณอาจเปลี่ยนใจ หากได้เห็นศิลปะแห่งสีสันบนเรือนร่างของมัน ทั้งสวยสะดุดตา นอกจากการเปลี่ยนสีเพื่อการป้องกันตัวแล้ว ยังมีการเปลี่ยนสีตามอารมณ์ได้อีกด้วย นี่เราเข้าใจผิดกันมาตลอดเลยหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนี้จะเป็นอย่างไร จะ fake หรือ fact ไปฟังผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
คามิลเลียนเป็นกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะครับซึ่งเราจะรู้จักกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานกันดีในกลุ่มพวกงู เต่าหรือจระเข้นะครับคามิลเลียนเนี่ยเราจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มพวกกิ้งก่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยถิ่นกำเนิดเขาเนี่ยมาจากกลุ่มพวกมาดากัสการ์หรือแถบแอฟริกานะครับในโลกเราเนี่ยมีคามิลเลียนอยู่กว่าเกือบสองร้อยชนิดเลยนะครับด้วยลักษณะของธรรมชาติของคามิลเลียนเนี่ยเขาจะมีความพิเศษของตัวดวงตาตรงที่ดวงตาของเขาเนี่ยสามารถหมุนวนได้นะครับซึ่งทั้งสองข้างเนี่ยการเคลื่อนไหวของดวงตาอาจจะไม่สัมพันธ์กันก็ได้ด้วยความน่ารักของคามิลเลียนเนี่ยด้วยความพฤติกรรมหรือว่าในส่วนของตัวความรักของเขาเองเนี่ยก็จะมีคนนำมาเลี้ยงอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อารมณ์ของคามิลเลียนมีผลกับเรื่องการเปลี่ยนสีหรือเปล่าครับ
กลไกของการเปลี่ยนสีของคามิลเลียนนะครับจะมีอยู่สองหลักอยู่สองหลักใหญ่ๆนะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องการสะท้อนและการดูดกลืนแสงนะครับคราวนี้กลไกที่สองก็คือส่วนของตัวรงควัตถุหรือส่วนของตัวเม็ดสีของตัวผิวหนังของคามิลเลียนนะครับซึ่งเม็ดสีตรงนี้อาจจะมีตั้งแต่เม็ดสีสีแดงเม็ดสีสีเหลืองนะครับหรือเม็ดสีที่มีสีเข้มๆหน่อยออกเป็นโทนสีดำหรือน้ำตาลนะครับคามิลเลียนเนี่ยจะมีกลไกส่วนตัวฮอร์โมนและระบบประสาทนะครับในการ control ควบคุมการเปลี่ยนสีของเม็ดสีต่างๆเหล่านี้อารมณ์ของคามิลเลียนเนี่ยมีผลกับเรื่องการเปลี่ยนสีของคามิลเลียนหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าในส่วนตัวอารมณ์ emotion ความเครียดทุกอย่างเนี่ยจะมีผลต่อการเปลี่ยนสีของคามิลเลียนเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เพียงแต่อารมณ์เท่านั้นที่มีผลต่อเรื่องการเปลี่ยนสีของคามิลเลียนนะครับการแสดงออกถึงการป้องกันถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับการผสมพันธุ์นะครับความเครียดก็จะมีผลต่อเรื่องการแสดงหรือการเปลี่ยนสีของคามิลเลียนเช่นเดียวกันครับผม
สรุปแล้วว่า
จากคำถามที่ว่าคามิลเลียนเปลี่ยนสีตามอารมณ์จริงหรือไม่ สรุปแล้วเรื่องนี้เป็น fact ครับ
Fact. Okay.